สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถคันนี้กันนะครับ อันนี้เป็นรถ kei car นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตกแต่งใหม่นะครับ ด้วยชุดแต่ง Classico นะครับ เป็นชุดแต่งของ Dam นะครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูกันนะครับ ว่าชุดแต่งเนี่ยประกอบด้วยอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งนะครับ ก็จะมีชุดฝากระโปรงหน้าตัวนี้นะครับ ที่ครอบทับของเดิมไป ชุดกระจังหน้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดกันชนหน้านี้นะครับ ที่เปลี่ยนออกไปคือชุดหน้านี้ facelift ชุดหน้านี้ คือชุดแต่งดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับ จะออกแบบให้รถดูคลาสสิกมากขึ้นกว่าเดิม เพราะด้วยไฟตัวนี้นะครับ ไฟกลมตัวนี้ทำให้รถมันดูคลาสสิก แล้วก็มาต่อที่ ล้อแม็กนะครับล้อแม็ก ผมก็เลือกเป็นล้อ Dean นะครับ จับชุดกับยาง Toyo อาร์ ที นะครับ ให้รถมันดูเป็นแบบเหมือน crossover เท่ๆนะครับ crossover จิ๋วสวยๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ติดตั้งด้วยชุดช่วงล่างจอร์ดนะครับ lift up อีกประมาณ ยี่สิบ มิลนะครับ ให้รถเนี่ยมีความสูงมากขึ้น แล้วก็การขับขี่ดีขึ้น ส่วนชุดเบรกเราก็อัปเกรดเบรกใหม่ผ้าเบรกใหม่เป็นของ e l e Japan ทั้งหมดเลยนะครับ เรียกว่ารถคันนี้ครับมีคันเดียวในประเทศนะครับ เรียกว่าตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลย เป็นรถของทางทางเรานะครับ ที่ได้ปรับแต่งมา แล้วก็ อย่าเพิ่งกดปิดกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ อันนี้ผมจะคันนี้รายละเอียดเยอะก็เลยแบ่งเป็นตอนๆนะครับ ว่าตอนนี้ตอนที่หนึ่งเนี่ยเราจะอธิบายรอบนอกนะครับ แล้วก็คันนี้ครับเราประกาศขายไว้ด้วยนะครับเผื่อใครอยากจะได้หรือใครที่อยากจะมีรถรุ่นนี้อยู่เอามาปรับแต่ง ก็ได้นะครับ เอาส่งรถมาให้เราปรับแต่งได้ ดูคันนี้เป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับ นอกจาก Suzuki Jimny ก็จะมีตัว Hustler อีกนะครับ ที่ Hornet เนี่ยเขาทำฝาถังใสออกมาเป็น custom นะครับ ผมก็จะเลือกแนวพ็อปคันนี้คือแบบออก trim ไม้นะครับ สีน้ำตาล อันนี้เป็นสติกเกอร์แต่งนะ สติกเกอร์ตัวนี้ของแท้เลยนะครับ สองหมื่นกว่าบาท
เนื้อมันจะเนียน
นี่ครับ เนื้อมันจะเนียนสวยมากเลย แล้วก็ฟิล์มกันรอยของ ไอ พี เอฟ ตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับ ของเดิมเนี่ยเป็นโครเมียม เพราะว่า body เนี่ยเป็น เป็นตัวตกแต่งพิเศษจากซูซูกิอยู่แล้ว แล้วเราก็มาปรับแต่งเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ เรียกว่าจัดเต็มเลย เดี๋ยวมาดู อุปกรณ์ที่ถูกติดตั้ง นี่ครับ อันนี้ก็คือสปอยเลอร์ติดตั้งใหม่ด้วยนะครับ ชุด rack หลังคา นี่ครับ ออกแบบใหม่สีใหม่หมดเลย rack หลังคาเขาจะมีพ็อปไม้ trim ไม้ด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะมีพวกโลโก้ต่าง
เบิกมาหมดนะเนี่ย
ๆ นี่ครับ เบิกใหม่ทั้งหมดเลย นี่ครับ เป็นหมีแพนด้านะ ก็จะเกาะอยู่กับโลโก้นะ นี่คือของตรงรุ่นเขาเลยของแต่งนะครับ ชุดกล้องหลัง คันนี้ก็จะมีกล้องหน้ากล้องหลัง
แค่นี้แหละ
อ่ากล้องข้าง อันนี้ก็จะเป็น โลโก้เป็นเอ่อ
เบิกมานะ
ต้นกระบองเพชร
ใช่ ของแท้
อ่า ท่อไอเสียท่อไอเสียก็เปลี่ยนนะครับท่อไอเสียเป็นคากิโมโต้นะครับ มีค้ำล่างค้ำบน ขับดีครับเป็นเครื่องเทอร์โบด้วยเดี๋ยวอีกตอนเดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องเทอร์โบนะครับ ก็ดูรอบๆชุดแต่งไปก่อน ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัว Hustler นะครับเขาจะมี Parking Sensor มาให้จากโรงงานนะ เป็นของแท้เลยนะตัวนี้ คือรุ่นเนี้ย basic เป็นรุ่น J Style เป็นรุ่นรุ่นรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่เขาทำและ J Style เป็นรุ่นพิเศษเป็น two-tone จากโรงงาน คือสีน้ำตาลเนี่ยคือเป็นน้ำตาลโรงงานนะครับ ผมก็เลือกสีน้ำตาลเนี่ยเป็นหลัก แล้วก็มาปรับแต่งรถใหม่ มาดูในส่วนกุญแจรถนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นลายพิเศษของเขาเหมือนกัน ลายตัวเนี้ยก็เดี๋ยวมันจะไปคล้องกับภายในที่ผมอัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับ ให้ดูแง้มๆก่อนภายใน ตัวรถก็จะเป็น Keyless Go นะครับ เปิดกดด้วยปุ่มนี้ได้เลย นี่มันจะเข้ากันอย่างนี้ นี่เป็นของแต่งนะ ชิ้นนี้ก็คือเปลี่ยนมา ผมว่าลายมันดูน่ารักดี มันดูเข้ากับรถดีครับ ก็เลยสั่งตัวไม้ตัวนี้มาเปลี่ยน แล้วก็จะมีไฟ แต่ตัวเนี้ยมองไม่เห็นเนี่ยครับ เห็นไหมครับไฟ มันมีไฟสองพื้นที่เขียนว่า Hustler อยู่นะครับ กลางคืนเนี่ยมันจะส่องเท้าเราเวลาเปิดประตูได้
เป็นวงกลม
เป็นวงกลมนะครับ กลางคืนเนี่ยสว่างมาก นี่ครับมาดู ภายนอกก่อน เปลี่ยนทุกอย่างใบปัดก็เปลี่ยนนะครับ นี่ใบปัดของเพีย สวยขึ้น อืม สวยขึ้นเรียบร้อยขึ้น กล้องหน้าก็มีนะครับ ภายนอกเนี่ยลุคเรียกว่า น่ารักเลยทีเดียว ชุดแต่งเขาออกแบบมาด้วยคลาสสิกนะครับ คือคลาสสิกอย่างเงี้ยผมมองว่ามองแล้วยังไงก็ไม่เบื่อนะ ไม่เหมือนไฟเหลี่ยม ไฟกลมเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์มี มีหน้าตาที่ดูแบบแบ๊วๆดีนะ อืม เดี๋ยว อี พี สองผมจะให้มาดูภายใน ซึ่งคันนี้ภายในสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอปิด อี พี นี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ